เข้าแมปเลย
It's easy, just like this.
ไอ้คืออะไรห้ามคนแก่เล่นนะ
Okay, let's go.
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ขึ้นเป็นรูปไม้เท้าโอ้ย
ว้า
Oh, you gotta go down.
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยดีกูเก็บเงียบไว้ไม่บอก
อ๋อ
เอ้ยเคเจ
เฮ้ย
เอ่อสักคลิปเลยยังไงต่อ เหมือนต้องหาทำ เฮียเฮ้ยมึงกดที่เพื่อนได้เด้อคืออะไร
ดึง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 
หลอกเพื่อนนะทำเก้าหรือบัก
โอ้ยหลอกกันเลยไอ้เหี้ยซื้อดิ
ไม่มีบากบากมีขีบยี่สิบสี่อ่ะ อ๋อมันมันต้องหาข้างบนด้วย
เหี้ยเฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อกูเห็นไอ้ไอ้ไอ้แบบนี้อยู่ฝรั่งมันเล่นเยอะนี่ใช่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกลัวเอ้ยเหี้ยใครอ่ะ
เออเอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ
พ่อพ่อ daddy เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดที่ไหนอะ
พ่อ มาดิมาหากูดินี่ไงกูเจออีกแล้วกูเจอสองแล้ว
เพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ็ม
อะไรเหรอ
เสียงอะไรอ่ะนาฬิกาเหรอที่เสียงโคตรดังไอคิวอยู่ปะเนี่ย
อาจีอาจู เหี้ย เฮ้ยกูเห็นชั้นใต้ดินแล้วลงไปชั้นใต้ดินดีกว่าเฮ้ยอะไร เฮ้ยเหี้ย
ไหนไหน
กูเห็นชั้นใต้เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็ม
อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรอ่ะ
จัดเลยเหี้ยเยี่ยวราด
เนี่ยใต้ดิน ปะ
กูกดที่อะไรเนี่ยเอ็มช่วยกดดิ
กดอะไรอ่ะมันกดที่อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยบอบอบอ
กูกดอะไรอ่ะ ก็กลัวเพื่อนกี้ก็กดอะไรวะกิ๊กอ๋อกดกด F เหรอเออกด F กด F คืออะไรอ่ะจุดไฟเหรอ
อ๋อไอตัวนั้นไอพ่อมันเดินมาหามึงเมื่อกี้มึงก็ต้องจุดไฟไล่มันไปเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรเอ้า อะไร
เอ็มเอ็มเพื่อนเอ็มเพื่อน
อะไร
เสียงตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมทำไมมันไม่ล็อกจอให้วะ
อ๋อกดกดตัวจีกดจี อะไรวะ เหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยระวังพ่อนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพ่อแปลงร่างนี่เหี้ยเลย
เฮ้ยอะไรพ่อ
เอ็ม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 
พ่อมึงทำเหี้ยอะไรพ่ออ๋อ นี่ห้องแช่
ไม่รู้กูเข้าแล้วไอ้เหี้ยกูแช่เลยกลัวเอ็ม
เฮ้ยตัง คือกูทำเหี้ย
เหี้ย
ไปด้วยกันเป็นกูทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอพ่อมาพ่อมาจุดเทียนอะไรพ่อวะกดจุดกดปุ่มอะไรจุดเทียนอ่ะกดอะไรจุดเทียนเอ้า
เฮ้ยเพื่อนกูช่วยเพื่อนอยู่ รอแป๊บนึงนะแต่ไม่น่าเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนแปลงบนปะแปลงบนปะ เฮ้ยเพื่อนมาหากูหน่อย
กลับไปไอ้เหี้ยทำไมเทียนกูจะดับวะ
นี่เจออะไรเอ็ม
ไอ้ทำไมเทียนกูมืดจังเลยอ่ะเอ้ย เฮ้ยไอ้โคตรมืดเลยแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มึงมึงเก็บไม่ขีดแล้วกด F อ่ะ
กดได้เหรอ
กด F อ่ะเออกด F คือจุดไม่ขีดต่อเว้ย
เฮ้ยพ่อมาอีกแล้วไอ้เหี้ย ปิดประตู ชิเพื่อนโดนแดก
เพื่อนโดน
เฮ้ย
มึงช่วยกูหน่อยกูกลัวพ่อแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่คิด ไหนวะ
You are my sunshine.
เฮ้ยหาอีกนิดเดียวเร็วหาอีกนิดเดียว
สามอันห้องนี้เข้าแล้ว
นี่อ่ะ
เข้ายังเข้าแล้วเหรออันนี้ไง
นี่ไง
สวย เฮ้ยพ่อมา กูปิดประตู เรียบร้อยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนรีบตื่นเถอะกูว่ารีบตื่นเถอะกูอยู่ห้องข้างบนเนี่ยแหละเชื่อกูวะ
เฮ้ยไม่ขีด เฮ้ยยี่นี่
เนี่ยเอ็มเพื่อนห้องเนี้ย
จะไม่ได้เปิด โอ้ยเจ้าห้องโคตรสว่างโคตรน่าอยู่เลยแม่ง
โอ้ยห้องโคตรมืดเลยเฮ้ยนี่เอฟเอฟ
ตัวอะไรตัวเอฟ
ตัวนี้
ขัดขัดดอทขัดดอท
รู้สึกเหมือนกูหาอยู่คนเดียวเลยวะ
คิดดูเลยเว้ย
เพื่อนมานี่ดิ
ไม่รู้ลงข้างล่างแล้ว
เอ้า ลงไงอ่ะ
โดดลงมามีบันไดอยู่ข้างล่างนี้เหมือนยังไม่เคยมาปะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวนั้นไอ้ตัวเป่า
ไม่ใช่ตัวใหญ่เหรอ
ใช่ไอ้ตัวเป่าจำเสียงมันได้อยู่เอ้ยนี่ดอทดอทดอทไปเออไปที่หน้าประตูประตูบ้านเร็วเพื่อนเร็ว
ไปไหนนะ
ไปประตูบ้านประตูบ้านหน้าประตูบ้านเฮ้ยชิบพ่อ
กูว่าพ่อแปลงร่างแน่
อย่านะ โอ้ยเหี้ยสัตว์เลยตรงไหนวะ
เห็นไหม
เดินมั่วไอ้เหี้ยเออถึงแล้วถึงแล้วไปเร็ว
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้หาอีกปะ
ดูอีกไอ้เหี้ยอีกเออเฮ้ยพ่อ เอ้า เหี้ยพ่อมึงเดินมาแล้วต้องหาอีกเออ จะหาอีกทำเหี้ยอะไรอ่ะ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝；驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着。
เฮ้ย เอ้า เอ้าไหนมึงโดนวะทุบไงอ่ะ
กด F กด F ค้างเอ้ยกด D ค้าง
ชินี่แม่ง
ใครมันวิ่งเหี้ยอะไรวะ
ที่ไม่มีช็อตเลยไฟไม่มีเอ้ยกระเป๋าอีกไอ้สัตว์ เป่าหาป้าเอ้าโอ้ยเชี่ยเลยกูดิอืมอืมเออโอ้โหเฮียไม่ไหวทำไมต้องหาใหม่วะกูยังงงอยู่ตรงเนี้ย
ต่อปะ
จะเล่นต่อไปหาเพื่อนเพิ่มคนเพิ่มปะล่ะ
ไปดิ